ทีมที่เขาตั้งอันนี้นะเขามาตั้งบังกล้องทุกวัน ก็ มันก็เป็นความผิดของอาจารย์ที่ไม่ได้บอกเขาสักวัน เคยบอกแล้วก็เขาก็เดาเอานะว่าจะตั้งตรงไหน จริงๆตั้งเฉียงๆแบบนี้ มันจะช่วยให้กล้องที่เขาส่องมามันไม่บัง คอมพิวเตอร์มันไม่บัง เราก็ต้องมาจัดเองทุกวัน <laughs> แต่ไม่เป็นไรหรอกนะ เพราะเราไม่มีเวลาบอกเขานะ ทีมที่เขาจัดเขาก็ตั้งใจจัดนะ มีน้ำใจช่วยจัดตั้งใจจัด เราก็ไม่ได้บอกเขาสักวันว่าจะบอกอยู่ <laughs> จริงๆก็บอกอยู่แต่เขาใจแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะเขาก็ว่าเขาตั้งขอบแล้วนะเขาว่างั้นนะ เขาก็ว่าเขาตั้งขอบแล้วล่ะนะแต่มันขอบไม่ถึงเขาก็ว่าตั้งมุมนี้แล้วนะอาจารย์ <laughs> จริงๆมันต้องมุมนี้เลยนะเพราะว่าตากล้องเยอะนะตากล้องเยอะก็ว่ากันไปนะ เพราะงั้นการตั้งก็ ตั้งเผื่อตากล้องทั้งหลายไม่งั้นอันนี้มันจะบังคอมพิวเตอร์มันบัง อ้าวเจริญธรรมพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่พี่น้องมวลชนคนดีมาล้อมรวมพลังกันนะ ก็ต้อง ขอบคุณนะพี่น้องคนดีทุกท่านนะที่มาล้อมรวมพลังกันทั้ง ที่ชมัยมรุเชษฐ์ทั้งนะที่สภานะผู้แทนราษฎรนะ ที่ตรงบริเวณสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็พี่น้องทั่วประเทศนะที่ล้อมรวมพลังกันวันนี้ เพื่อที่จะต่อต้านสิ่งเลวร้ายคืออบายมุข นะการพนัน หัวหน้าหายนะหัวหน้าแห่งความชั่วร้าย นะที่พระพุทธเจ้าท่านได้ยืนยันเอาไว้ นะว่าเป็นเช่นนั้น นะแล้วก็ผู้รู้ทั้งหลายทุกศาสนาผู้รู้ทั้งหลายก็รู้ว่ามันคือนะหัวหน้าแห่งหายนะหัวหน้าแห่งความเดือดร้อนเลวร้าย จะ เป็นผู้ที่ไม่รู้ก็มีคุณทักษิณคุณอุ้งอิงและคณะเท่านั้นแหละนะ ที่โง่ไม่รู้ว่ามันชั่วร้ายนะและนึกว่ามันจะเป็นที่พึ่งของชีวิต นะ เพราะงั้นเขาก็เลยพยายามทำเต็มที่เขานึกว่ามันเป็นที่พึ่งของชีวิตเขา นะจริงๆมันจะทำลายชีวิตเขา นะมันจะทำลายชีวิตเขา นะทำให้ชีวิตเขาต้องทุกข์ทรมานต้องพ่ายแพ้ หนึ่งในสิ่งที่เขาจะพ่ายแพ้เดือดร้อนทุกข์ทรมานเพราะการผลักดันการพนันถูกกฎหมายนี่แหละ นะเป็น สิ่งที่ เป็นความพ่ายแพ้อย่างหมดรูปของ ระบอบทักษิณนะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงได้เนาะ เราพยายามให้ปัญญากับเขาเขาก็ เขาก็ยังไม่มีปัญญาที่จะรับ นะก็ไม่รู้จะทำยังไง นะ พยายามให้ปัญญากับเขาว่ามันไม่ดีนะทำไปคุณจะพ่ายแพ้นะคุณจะเดือดร้อนนะแต่เขาก็ไม่ฟัง ฟังมันกันแหละแต่เขาไม่เอานะแต่จริงๆเขาก็เอาแต่ยังไม่เอาไปใช้ เขาก็เอาเขาก็บันทึกไว้ในสัญญาความจำของเขา ว่าเราเห็นว่ามันจะเลวร้ายต่อสังคม มันจะเลวร้ายต่อสังคมแล้วก็เลวร้ายต่อตัวเขาเองในที่สุด นะ แต่ว่าเขายังฟังไม่เข้าใจแต่เขาจะบันทึกไว้ในใจของเขาไว้ในสัญญาความจำของเขา นะแต่เขาจะยังไม่เชื่อตอนนี้และเขาก็จะยังพยายามผลักดันนะการพนันถูกกฎหมายต่อไป นะ แต่ถึงที่สุดเขาจะต้อง พ่ายแพ้เดือดร้อนทุกข์ทรมานไปถึงวันนั้นนะเขาทุกข์แสนสาหัสนะ แล้วเขาถึงจะเข้าใจ วิบากร้ายเบาบางเขาจะเข้าใจในสิ่งที่น่ามวลชนคนดีล้อมรวมพลังกันตักเตือนเขา ตักเตือนเขาลงโทษเขา ตามกฎสังคมตามกฎหมาย นะ ถ้าพลังของมวลชนคนดีล้อมรวมพลังกัน ได้อย่างที่เป็นนี้แล้วก็ให้เจริญขึ้นไปอีกนะ ล้อมรวมพลังกันได้อย่างที่เราทำกันวันนี้แล้วก็ทำให้เจริญขึ้นไปอีกนั้น นะ จากการประมาณโดยภูมิของอาจารย์เนี่ยนะ คนดีเนี่ย นะไม่มีทางพ่ายแพ้นะ จะไม่มีทางพ่ายแพ้เลยนะ จะมีแต่ชัยชนะเท่านั้น นะจะเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะตีไม่แตก เราก็พิสูจน์กันไปนะ สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือ ตั้งแต่มีประเทศไทยมานี่แหละ เราเอาตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์มานี่ก็ได้นะ ตั้งแต่สมัยก่อนๆเราก็ตรวจสอบได้นะ การต่อสู้ระหว่างคนชั่วกับคนดีนั้นเนี่ย นะ ผมเก็บข้อมูลมายังไม่มีสักครั้งเลยที่คนชั่วชนะนะ เมื่อสู้กันถึงที่สุดแล้วไม่มีสักครั้งเลยที่คนชั่วชนะ คนชั่วแพ้ทุกครั้งเลยนะ แต่คนชั่วก็ยังโง่อยู่อย่างนั้นนะ ก็ยังพยายามที่จะ มาทำลายสังคมประเทศชาติ มากอบโกยผลประโยชน์แต่ทุกครั้งที่พยายามทำแบบนั้นน่ะ แล้วพยายามทำให้มันรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นเนี่ยสังเกตนะว่าไม่เคยมีสักครั้งเลยที่การรบกันแล้วคนดีแพ้ นะคนชั่วชนะยั่งยืนเนี่ยไม่มี นะถึงที่สุดแล้วคนชั่วก็แพ้ไปทุกครั้ง พี่น้องลองดูนะ ดูตั้งแต่เราพอ จะจับเขาได้ตั้งแต่14 ตุลา ใช่ไหมตั้งแต่14 ตุลามาคนชั่วก็พ่ายแพ้ใช่ไหม พฤษภามาคนชั่วก็พ่ายแพ้ใช่ไหม มาถึงพันธมิตรคนชั่วก็พ่ายแพ้ใช่ไหมกปปส.คนชั่วก็พ่ายแพ้ใช่ไหม ถึงตอนนี้สภาประชาชนชมัยมรุเชษฐ์คนชั่วก็ต้องพ่ายแพ้อีกใช่ไหม ไม่มีทางหรอกที่คนชั่วจะชนะนะ โดยเฉพาะองค์ประกอบของประเทศไทยยังมีความดีเจริญรุ่งเรืองอยู่อย่างนี้เนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ที่คนชั่วจะชนะ นะแต่เขาก็คิดว่าเขาจะชนะนะทุกครั้งนั่นแหละนะที่เขาพยายามทำชั่วเขาก็คิดว่าเขาจะชนะนะ แต่มันก็อยู่ในความคิด และเมื่อเขาลงมือทำเข้าจริงๆเขาก็แพ้ไปทุกครั้ง นะ ซึ่งเขาก็แม้แต่รบกันรอบสภาประชาชนชมัยมรุเชษฐ์เรากับมวลชนคนดีทางบ้านที่สานพลังกันทุกหมู่เหล่า นะทุกสาขาอาชีพนั้น จริงๆเขาก็พ่ายแพ้ไปเป็นลำดับนะ เรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนู้นเรื่องนี้พ่ายแพ้มาเป็นลำดับ แม้แต่วันนี้เนี่ย นะมาถึงวันนี้มาถึงวันที่จะว่าไปวันที่3เนาะ วันที่3เขาก็พยายามที่จะเอา บรรจุร่าง นะ ร่างเน่าๆ <laughs> ร่างเน่าๆของการพนันถูกกฎหมายใช่ไหม สถานบันเทิงบรรลัยครบวงจรที่มี นะบ่อนกาสิโนบ่อนการพนันถูกกฎหมายอยู่ด้วยเนี่ยเขาก็พยายามที่จะบรรจุเข้าไป นะก็พยายามบรรจุเข้าไปให้ได้เท่าที่เขาจะทำได้นะ ก็เต็มที่เราก็เห็นความพยายามของเขาเหมือนกันนะจากวันที่9เขาเลื่อนไปเป็นวันที่3เขาก็พยายามสุดชีวิตเขาแล้วพยายามจะเอาเข้าไปให้ได้เสร็จแล้วเป็นไงเจอแรงต้านของมวลชนคนดีทั้ง ที่กรุงเทพทั้งต่างจังหวัดต้านกันเขาก็ไม่ไหว ต้องล่าถอยไปเลย เขาก็ล่าถอยไปนะ ทั้งที่เขาก็อยากได้เต็มที่เลยเขาก็ต้องแพ้ไปอีก ก็จะเอาเข้าวันที่9ให้ได้วันนี้ใช่ไหม เขาก็พยายามเอาเข้าวันที่9ให้ได้วันนี้เป็นไงสุดท้ายก็ไม่ได้อีกก็ต้องล่าถอยไปอีก อย่างนี้เป็นต้น นะ นี่มันก็คือความพ่ายแพ้ของเขาไปเป็นลำดับก็คือชัยชนะของประชาชนไปเป็นลำดับนะแน่นอนมันยังไม่ชนะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่เราก็ได้เห็นแล้วว่าพลังความดีของประชาชนมีฤทธิ์จริงใช่ไหม อันนี้เราก็ได้เห็นแล้วนะมีฤทธิ์จริงๆนะทำให้ความชั่วนั้นพ่ายแพ้ไปได้ เมื่อคนดีเข้าใจอันนี้แล้ว <coughs> รู้วิธีการที่ถูกต้องแล้ว ถูกต้องตามกฎหมายถูกต้องตามกฎสังคมตามกฎศีลธรรม เมื่อเราเข้าใจชัดแล้วเราก็เดินหน้าต่อเท่านั้นเอง คนดีเข้าใจแล้วก็เดินหน้าต่อแบบไหนที่ชนะก็ทำแบบนั้นแหละใช่ไหม ก็เอาแบบที่ชนะนั่นแหละก็เห็นมาอยู่แล้วอ่ะใช่ไหมอะไรที่ทำให้ชนะ นะเราก็เอาแบบนั้นแหละ นะก็มวลชนคนดีสานพลังกันติคมประนามประจาน คนที่ไม่ดีแล้วก็ลงโทษคนที่ไม่ดีตามกฎหมายตามกฎสังคม นะส่งเสริมสิ่งที่ดีกันต่อไป ยิ่งถ้าท่านใดปฏิบัติอริยธรรมให้เจริญขึ้นได้ก็จะยิ่งมีฤทธิ์มากในการทำให้คนชั่วพ่ายแพ้ เมื่อเราเข้าใจวิธีการที่ถูกต้องแล้วเราก็เดินหน้าต่อเท่านั้นเอง ภาคเพียรต่อเดินหน้าต่อชัยชนะก็จะเป็นของคนดีทุกท่านใช่ไหม เดินหน้าต่อเท่านั้นแหละไม่มีอะไรน่ากังวลเลยนะคนที่น่ากังวลคือคนชั่วเท่านั้น มาถึงวันนี้นะ จะว่าไปจริงๆเนี่ยนะอาจารย์ก็สงสารคนที่น่าสงสารก็คือคุณทักษิณ คุณอุ๊งอิ๊งและคณะ เป็นคนที่น่าสงสารมากเลยนะตอนนี้ เพราะอะไร โดยเฉพาะเรื่องประเด็นกาสิโนนี่นะ มันน่าสงสารมากเลยนะถ้าเดินหน้าต่อ จะเจออะไรถอยหลังจะเจออะไร ข่าวมาว่าเดี๋ยวก่อนจะว่านะ เอ๊ะจะเอาเดินหน้าต่อหรือถอยหลังอ่ะ <laughs> เอาถ้าเขาเดินหน้าต่อพี่น้องว่าเขาจะเจออะไร เดินหน้าต่อเนี่ยเขาจะเจอนรกสองอย่าง หนึ่งกระแสสังคมที่ชัดเจนว่าเขาชั่วไม่เลิก ใช่ไหม ชั่วไม่เลิกเลย นะ เลวไม่เลิก ชั่วไม่เลิก ก็แปลว่ายังชั่วอยู่ยังเลวอยู่ใช่ไหม เขาก็ยังชั่วอยู่ยังเลวอยู่คนก็เห็นชัดแต่พวกนี้โอ้โห สันดานเนี่ยแก้ไม่ได้แล้วนะเพราะฉะนั้นคนไทยก็จะไม่เอาเขาไว้ใช่ไหม คนไทยก็จะช่วยกันปราบฤทธิเดชของเขา นี่เป็นประเด็นที่หนึ่งเพราะฉะนั้นทางสังคมในคนไทยก็จะออกมาประนามประจานกันต่อแล้ว นะ ส่วนในทางกฎหมายเนี่ยเขาดันต่อไปนั้น โดยเฉพาะถ้าใครร่วมไม้ร่วมมือใช่ไหมเราดันต่อ อนาคตทางการเมืองเข้ามาก็ต้องหมด เพราะอะไรเพราะ มันผิดทั้งกฎหมาย ผิดทั้งจริยธรรมร้ายแรงใช่ไหมผิดทั้งรัฐธรรมนูญโอ้โหหลายมาตรา ผิดทั้ง ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นเศรษฐกิจพอเพียงอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ร่วมไม้ร่วมมือคนเหล่านั้นก็ต้องถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตใช่ไหม แล้วก็จะยังมีโทษทัณฑ์อื่นๆตามช่องทางของกฎหมายที่เขาจะต้องได้รับ เพราะฉะนั้นเดินหน้าต่อเนี่ยก็หมดอนาคตทางการเมือง หมดเลยนะ หมดทั้งนี่แหละทางกฎหมายเนี่ยเขาก็หมดอนาคตเลยนะ หาอนาคตไม่ได้แล้วทางกฎหมายเนี่ยใครร่วมไม้ร่วมมือด้วยโดนทุกราย โดนทุกราย นี่เป็นประเด็นหนึ่ง นะ แล้วทางกฎสังคมคนก็รู้ว่าโอ้โห คนเหล่านี้นี่ชั่วแบบไม่เลิกจริงๆ ชั่วไม่เลิกชั่วแบบแก้ไม่ได้ในชาตินี้คงจะไปแก้ได้อีกหลายชาติเพราะฉะนั้นโอกาสจะให้เขามามีบทบาทในสังคมประเทศชาติคนไทยก็ย่อมไม่ยอมใช่ไหมคนไทยก็จะไม่ยอม นะก็จะไม่เลือกเขา จะไม่สนับสนุนเขาแล้วก็ช่วยต้านเขาอันนี้ก็ เขาเดินหน้าก็ไม่ได้มันน่าสงสารนะ ถอยหลังล่ะทีนี้ถ้าจะไม่ทำต่อล่ะ ข่าวมานะนี่ข่าวมาว่า เขาไปรับเงินมาก่อนนะใช่หรือไม่ ว่าเขาไปรับเงินมาก่อนแล้วใช่ไหม ในการผลักดัน ในการพนันถูกกฎหมายในคาสิโนเนี่ย นะหรือการพนันออนไลน์เนี่ยโดยเฉพาะคาสิโน ได้ข่าวว่าไปรับเงินมาก่อนแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะข่าวมาอย่างนั้นนะ ใช่หรือไม่อันนี้ก็ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ย แต่มันก็อาจจะเป็นไปได้โอกาสเป็นไปได้สูงถึงได้กระเฮี้ยนกระหือรือถึงได้รีบใช่ไหมถึงได้รีบโอ้โหผลักดันเอาเป็นเอาตายเลยเนี่ยโอกาสเป็นไปอย่างนั้นมันก็สูงนะ โอกาสสูงมากเลยที่จะไปรับเงินมาก่อนแล้วใช่หรือไม่ อย่างนี้เป็นต้นนะถ้าไปรับเงินมาก่อนแล้วเนี่ย แล้วรับเงินใครมาล่ะ มาเฟียใช่ไหม มาเฟียนี่เวลาเขาทวงเงินเขาทวงแบบสุภาพเรียบร้อยไหมฮะ ไม่เลยใช่ไหมทวงแบบอำมหิตโหดร้ายเลยใช่ไหม เอาสิทีนี้ แค่นรกเรื่องคาสิโนอย่างเดียวนี่นะ เดินหน้าก็ตายถอยหลังก็ตายอ่ะ แล้วจะให้ไปทางไหนอ่ะ อาจารย์ถึงว่าตอนนี้คนที่ต้องเอา เท้ากายหน้าผากเกือบจะพูดว่าตีนนะ <laughs> ดีที่ไม่พูดนะเดี๋ยวเขาหาว่าไม่สุภาพ <laughs> นะ เอานะนั่นแหละ คนต้องเอามือเอาเท้ากายหน้าผากนี่ก็ นะคุณทักษิณคุณอุ๊งอิ๊งและคณะนี่แหละนะต้อง จะไปยังไง จะไปยังไงชีวิตจะเอายังไง จะเดินหน้าก็ไม่ได้จะถอยหลังก็ไม่ได้จะอยู่เฉยๆก็ไม่ได้ ทุกข์อย่างเดียวเท่านั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่าคนที่ทำผิดนะทำผิดศีลธรรม ทำผิดอริยธรรมก็ทำชั่วนั่นแหละทำตามกิเลสจนสร้างความเดือดร้อนให้กับ ผองชนให้กับประชาชนส่วนใหญ่โดยเฉพาะ ถ้าสร้างความเดือดร้อนให้กับคนจำนวนมากนั้น วิบากร้ายมันจะมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเขาไม่ได้สำนึกนะ เขาไม่ได้สำนึกเขายังพยายามที่จะดันต่อดันต่ออาจารย์ก็เชื่อว่าเขาไม่ได้สำนึก เชื่อมั่นอย่างนั้นนะเป็นภูมิส่วนตัวว่า โง่ขนาดนี้ชั่วทางธรรมขนาดนี้ โง่ทางธรรมชั่วทางธรรมขนาดนี้ไม่น่า จะมีปัญญาที่จะสำนึกได้ ก็น่าจะอยากได้ต่อนะอยากประสบความสำเร็จอยากได้ต่อใช่ไหม อยากได้มันไม่ได้มันทุกข์นะอยากได้มันไม่ได้มันทุกข์นะ เสร็จแล้วเป็นไงพระพุทธเจ้าบอกว่ามันจะถูกบีบไปเรื่อยๆให้ทางมันแคบไปเรื่อยๆจะเป็นทางตันในที่สุดแล้วไปไม่ได้ความทุกข์ทรมานก็จะเกิดขึ้นแสนสาหัสเลย ทุกวันนี้ก็ทุกข์นะ พระพุทธเจ้าตรัสเลยอยากได้สิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์นะแล้วความทุกข์ของเขาเนี่ยพี่น้องคิดดูนะ พี่น้องเคยไหมว่า เรา อยากได้อะไรที่เรารู้สึกว่ามันสำคัญนะมันสำคัญมากเลยนะ อันนี้สำคัญมากมีประโยชน์มากเราอยากได้มากอ่ะ แล้วรู้สึกว่าโหถ้าได้มันจะมีค่ามากเลยเป็นประโยชน์มากเลยต่อตัวเรานี่แหละหรือต่อผู้อื่นก็แล้วแต่ เรารู้สึกว่ามันมีค่ามากอ่ะเข้าใจไหมแล้วมันไม่ได้อ่ะเป็นไง นะทุกแรงไหมทุกอย่างแรงเลยใช่ไหม พี่น้องว่า จากการวิเคราะห์ของแต่ละท่านแต่ละท่านที่วิเคราะห์มาเนี่ยพี่น้องว่ากาสิโนเนี่ยมันสำคัญมากไหมสำหรับคุณทักษิณ สำหรับคุณทักษิณและก็คณะของเขาเนี่ยมันสำคัญอย่างมากเลยใช่ไหม มันสำคัญอย่างมากเลยนะสำหรับเขาแต่มันไม่มีความสำคัญเลยมันเลวร้ายด้วยสำหรับประเทศไทยเราใช่ไหม สำหรับคนไทยเราใช่ไหม อันนี้มันเลวร้ายที่สุดเลยแหละสำหรับคนไทยแต่มันเขารู้สึกว่ามันมีค่ามากเลยนะสำหรับเขาใช่ไหม โอ้ ผลประโยชน์เงินก็จะได้มหาศาลเลยใช่ไหม เงินจากการ จากช่องทางไหนบ้างก็แล้วแต่ใช่ไหมตั้งแต่เงินอะไรบ้างอะที่จะได้เยอะตั้งแต่เงิน รับตั้งแต่ก่อน ทำกฎหมายสำเร็จใช่ไหมถ้าเขาไปรับมันนะเขาก็จะได้ตั้งเยอะเลยใช่ไหมทำสำเร็จอีกก็จะได้อีกใช่ไหมโอ้ แล้วเงินที่เขาก็ร่วมหุ้นกันนะคนไปเล่นอีกก็ได้เงินเยอะอีกฟอกเงินก็ได้อีกใช่ไหมโอ้โห มันจะได้อะไรอีกเยอะเลยนะมันเป็น ขุมสมบัติอย่างใหญ่ของคนชั่วเลยใช่ไหมนี่มันขุมสมบัติขุมอำนาจอย่างใหญ่ของคนชั่วเลย ตามที่เราได้พูดคุยกันไว้นั่นแหละเพราะฉะนั้นเมื่อเขารู้สึกอย่างนั้นเนี่ย เขาจะรู้สึกว่ามันมีค่ามากเลยใช่ไหมสำหรับชีวิตเขามันมีค่ามันมีความสำคัญอย่างมากเลยแต่ เขาไม่ได้ ซึ่งเขาก็รู้สึกมันอำนาจตั้งเยอะเนี่ยมันจะอนุมัติอยู่แล้วจะอนุมัติอยู่แล้วมันจะได้อยู่แล้วเสร็จแล้วเป็นไงแล้วมันก็ไม่ได้ใช่ไหม <laughs> จะเป็นยังไงอ่ะจะเป็นยังไงอ่ะ อยากได้สิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ใช่ไหม นั่นแหละเขาอยากได้แต่เขาไม่ได้อ่ะ มันจะทุกข์ขนาดไหนล่ะคนเราอ่ะนะ นอกจากไม่ได้แล้วนี่นะไม่ใช่ไม่ได้ธรรมดานะทำคาสิโนถูกกฎหมายไม่สำเร็จเนี่ย หรือทำการพนันออนไลน์ไม่สำเร็จเนี่ย ถ้าไม่สำเร็จแล้วก็เลิกไปเฉยๆมันก็ค่อยยังชั่ว แต่ถ้าทำไม่สำเร็จแล้วถูกมาเฟีย ที่จ่ายเงินไว้ก่อนแล้วอ่ะ ไล่ล่าอย่างโหดๆชีวิตจะมีความสุขไหม หาความสุขไม่ได้เลยนะ แล้วเขาก็รู้นะคนชั่วด้วยกันคนโหดด้วยกันนี่เขารู้นะใช่ไหมเขารู้ใจกันใช่ไหมเพราะเขาก็เอาใจเขานั่นแหละเป็นคนวัดใช่ไหม ว่าถ้าใครหักหลังเขาจะโหดกับคนนั้นทันทีใช่ไหม แต่ละคนมันขาโหดกันทั้งนั้นเลยนะใช่ไหม แต่ละคนมันขาโหดกันทั้งนั้นน่ะ คนชั่ว ร้ายๆนี่เขาขาโหดกันทั้งนั้นเลยนะ แล้วถ้าเป็นอย่างนี้เข้าล่ะถ้าเขาไปรับเงินไว้ก่อนแล้วเนี่ยเขาก็รู้ว่านะขาโหดนะ มาเฟียนะขาโหดนะ แล้วเขาจะอยู่ยังไงอ่ะ ชีวิตต้องระแวงระวังอะไรขนาดไหนอ่ะมันต้องทุกข์ทรมานขนาดไหน อย่างนี้เป็นต้นแล้วจะเดินหน้าต่ออีกล่ะ จะเดินหน้าต่ออีกมันก็เดินไม่ได้ เดินหน้าต่ออีกก็เจอจริยธรรมเจอโอ้โห ยุทธศาสตร์ชาติเศรษฐกิจพอเพียงเจอมาตราต่างๆในรัฐธรรมนูญในกฎหมายโอ้โหก็ถูกเล่นงานอีก โอ้โหหมดสิทธิ์ ทำการเมืองตลอดชีวิตทั้งยวงเลยนะรอบนี้ไปทั้งยวงเลยนะใช่ไหมไปทั้งหมดที่สนับสนุนกันเลยใช่ไหม แล้วจะไปยังไง นะอย่างนี้เป็นต้น พอไปทั้งยวงอย่างนี้เอ้า พลังต่างๆก็น้อยลงแล้วเงินทองจะไปซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อให้ คนที่ตัดสินตามกฎหมายตัดสินให้เขาถูกต้องไม่ให้เขาต้องรับโทษเงินทองก็ล่อยหลอลงไปแล้วฤทธิเดชก็ล่อยหลอลงไปแล้วคดีก็รออยู่ คดีก็รออยู่ต้องไม่รู้กี่คดีอย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วจะไปยังไงชีวิต เสร็จแล้วเป็นไง เอ้า ถ้าไม่ทำก็จะไม่มีทุนมาซื้อเสียงอีกหรือมาทำงานต่างๆต่อไปอีกถ้าอยู่เฉยๆ ก็ไม่มีทุนมาซื้อเสียงหรือมาทำชั่วต่างๆต่อไปอีกแล้วจะไปทางไหนอะชีวิต พอไม่มีเงินมาซื้อเสียงก็ไม่ได้อำนาจต่อพอไม่ได้อำนาจต่ออำนาจหมดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วเป็นไงคดีเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมก็ต้องถูกเล่นงานตามคดีใช่ไหม ชีวิตมันจะไปยังไงอะอำนาจก็ต้องหมด แล้วคนก็โหกลด่าไปทั่วเลย มันเดินหน้าก็ไม่ได้นะนี่ ถอยหลังก็ไม่ได้ อยู่เฉยๆก็ไม่ได้ตอนเนี้ย อาจารย์ถึงว่าโห คนที่น่าสงสารที่สุดตอนนี้ก็นี่แหละ ระบอบทักษิณนี่แหละตอนนี้นะ ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วตอนนี้ไปทางไหนก็ไม่ได้เพราะวิบากนี่โหมกระหน่ำแล้ว นี่ยังไม่นับความผิดอื่นๆเรื่องอื่นๆอีกนะเนี่ยเอาแค่ประเด็นนี้เท่านั้นเองนะ พี่น้องสังเกตไหม ปกติเนี่ยอาจารย์จะไกลอันหนึ่งให้นะ ปกตินี่นะ นักการเมืองนี่ถ้าใครมีอำนาจเนี่ย ธรรมชาติของนักการเมืองที่อยู่ในสภานะ เขาจะตอแหลกันนะ ใช่ไหมเขาจะเลียแข้งเลียขากันใช่ไหม เขาจะอวยกันนะ พี่น้องสังเกตไหม นักการเมืองนี่นกรู้ที่สุดเลยแหละเคยสังเกตไหม เริ่มมีนักการเมืองหลายคนหลายฝ่ายไม่เอาด้วยกับเขาใช่ไหม นั่นแหละ แม้แต่ที่ทำท่าจะเอาด้วยนะจริงๆก็เตรียมถอยนั่นนะเตรียมเฮ้ยเราจะถอยยังไงวะถอยยังไงวะ นะจะถอยยังไง อันนี้แหละนะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคนไม่โง่เกินไปนะ นักการเมืองในสภาที่ไม่โง่เกินไป เขาจะรู้เลยว่า